อุ้ยแน่นหนามากเลยว้าย
ธันวาแฟมิลี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะธันวา ตอนนี้ธันวากำลังเล่นน้ำอยู่ใช่ไหม นี่เลยนะคะ ตอนนี้แม่เกดกลางสระใหญ่ให้น้องธันวานะคะ โอ้โหนี่ยีราฟใช่ไหม มีตุ๊กตาล้มลุกด้วยนี่เป็นยีราฟนะคะ และทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นตุ๊กตาล้มลุกเป็นรูปช้างนะคะ นี่สวยมากๆเลยนะคะ เป็นไงธันวาชอบไหม โอ้โหอันนี้สระใหญ่มากๆเลยนะคะ ระดับ3 เมตรนะคะ นี่เป็น3ชั้นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีแพเป่าลมให้น้องธันวากับพี่เกลลี่เล่นด้วยนะคะ มีทั้งสีฟ้าแล้วก็สีแดงเลยนะ และนี่นะคะพี่ใหม่ก็กำลังจะให้ลูกโป่งน้ำน้องนะคะ นี่พวกเราซื้อมาแบบแพ็คใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ
ที่ดีๆแบบพี่ใหม่หามได้แล้วนะคะ
<laughs> อ่ะถ้าใครอยากได้ทั้งหมดแบบนี้นะคะ หรือว่าอยากได้สระเป่าลมแพเป่าลมนะคะ ของเล่นล้มลุกนะคะ หรือว่าของเล่นอีกมากมายเลย สามารถสั่งได้ที่เพจนี้นะคะแม่เกดขึ้นหน้าจอไว้นะคะ นี่เลย พี่เกลลี่เดี๋ยวเราจะรอน้ำเต็มใช่ไหมคะแล้วเราจะเอาแพลงไปเล่นในสระน้ำคือสระมันใหญ่มากเลยนะคะ ทุกคนเนี่ยแพอันใหญ่นะคะ เข้าได้เลยนะคะ แล้วแบบลอยน้ำได้สบายมาก นี่ ตอนนี้ธันวาก็เล่นน้ำกับพี่เกลลี่ เดี๋ยวเราจะมาเล่นลูกโป่งน้ำใช่ไหมธันวาใช่ไหมครับ ใช่ครับ
มาเอาสายยางมา เราจะยกแล้วนะ
จะเสร็จแล้วนะลูกโป่งน้ำ1 2 3ว้าวมาแล้วลูกโป่งน้ำ <laughs> โอ้โหธันวาขว้างแล้วธันวาขว้างเล่น เก่ง
นี่ค่ะ เป็นแบบนี้
ใช่
ทุกคนเคยเล่นไหมแม่อันนี้
โอ้เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้ของธันวาสีอะไรเมื่อกี้
สีอะไร สีน้ำตาล สีน้ำตาล
<laughs> พูดมั่วใช่ไหมลูก ครับ ว้ายแตกแล้ว <laughs> ชอบใจชอบใจไหนเอาอีกดิพี่
อีกแล้ว
เอาอีก
ใหม่
เอามาอีกเอามาอีกเอามาอีกว้า
มาดูดิ
ธันวาชอบ
นี่ไง
นี่ไงนี่ไง เฮ้ยเฮ้ยได้ไหมได้ไหม ได้ไหม <laughs> ไม่ได้เอาลูกใหม่ดิเอาลูกใหม่ลูก เย็นเย็นเย็น
ไม่ได้พี่เกียวไม่ได้
โอ้ ไม่ได้พี่เกลไม่ได้หยิกเลยหยิกมันหยิกแตกเลยโอ้โห อุ้ยแน่นหนามากเลยว้าย ชอบชอบนี่นะคะธันวาก็เล่นสระน้ำแบบใหญ่มากนะทุกคน เล่นได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะพี่ใหม่ก็อยากลงเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวพี่ใหม่จะต้องมีคิวถ่ายละครนะคะ ก็เลยไม่ได้ลงตอนนี้เนาะ ไป่ะธันวาครับเดี๋ยวยังไงแม่เกดขอให้น้องธันวาเล่นน้ำเพียงเท่านี้ก่อนนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ธันวาแฟมิลี่